สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับข่าวเยาวชนคิดใหญ่ใจดีกันอีกแล้วนะครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะพวกเราสองคนค่ะก็จะมา UPDATE ข่าวเกี่ยวกับการทำความดีนะคะให้คุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะ
ครับแล้วตอนนี้พี่ใบตองครับข่าวที่เป็นกระแสดังๆนี่คือข่าวอะไรครับ
ถ้าเป็นหลักๆช่วงนี้เลยนะคะที่อยู่ในกระแสกันตอนนี้เลยก็คงหนีไม่พ้นนะคะข่าวจากศูนย์บวชสามเณรทั่วไทย1ล้านรูปค่ะซึ่งครั้งนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไปติดตามรับชมการทำหน้าที่กันของเหล่าทีมงานจากจังหวัดชลบุรีและจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ครับ บรรยากาศจะคึกคักแค่ไหนเดี๋ยวเราไปติดตามภาพบรรยากาศกันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ พวกเราจะร่วมกันเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์หน้าใหม่แห่งวงการพระพุทธศาสนากันค่ะสำหรับข่าวในช่วงของการ UPDATE ข่าวจากศูนย์บวชสามเณรทั่วไทย1ล้านรูปในวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปเที่ยวที่ทะเลกันค่ะ ทีมงานสามเณรจังหวัดชลบุรีนำโดยพระมหาสุกันปุณสยาโน ลุยลงพื้นที่ตามยอดบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ไปโรงเรียนเมืองพัทยา1โรงเรียนเมืองพัทยา 5 และโรงเรียนบ้านบ่อเงินจังหวัดชลบุรี เด็กๆเห็นโครงการนี้แล้วถึงกับอดใจไม่ไหว ขอยกทีมส่งใบสมัครพระอาจารย์ทันที ใบหน้าเต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มพร้อมใบสมัคร เรียกได้ว่าสมัครใจจริงๆค่ะ มั่นใจได้ว่างานนี้ขับเคลื่อนได้เต็มที่อย่างแน่นอนทางด้านฝั่งศูนย์กัลยาณมิตรจังหวัดศรีสะเกษนำโดยพระมหาดร.ชัชวาลโอภาโส พระประธานจังหวัดศรีสะเกษจัดประชุมวางแผนตามยอดตั้งศูนย์อบรมเพื่อเป้าหมายแสนให้ทะลุเป้าแสนแสนแสนสำเร็จโดยมีพระหัวหน้าศูนย์อบรมคุณครูอาสาคุณครูผู้นำบุญผู้ประสานงานเด็กดีวีสตาร์เป็นต้นเข้าร่วมสัมมนาจากทุกอำเภอทั่วจังหวัดศรีสะเกษครบ 22 ศูนย์อบรม 22 อำเภอ 22 เมษายนบูชาธรรมหลวงพ่อ หลังการสัมมนาก็ลงลุยพื้นที่ของท่านกันอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆค่ะ
ถ้ามันดีก็ทำเข้าไป ไม่ว่ายังไงมันก็ต้องได้ดี
สิ่งที่ครูได้รับก็คือได้เข้าใจจุดประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้อย่างแท้จริง ซึ่งเรามาครั้งแรกเราจะไม่รู้อะไร แล้วเราก็เคยได้รับได้ฟังโครงการบรรพชา แต่เราไม่เคยได้รับรู้ข้อมูล เพราะฉะนั้นวันนี้มีความชัดเจนแล้วก็ต้องขอขอบคุณมาก
ได้รู้ว่าเราจะบวชสามเณร ล้านรูปจะทำอย่างไร จุดประสงค์อะไรเป้าหมายอะไรทำอย่างไรวิธีการหลักการได้รู้ จากที่ไม่รู้เลยว่าจะเริ่มต้นอย่างไร เช่นกำลังทำเดี๋ยวนี้แหละค่ะว่าจะทำยังไงยังไง จะไปสร้างแรงจูงใจสร้างแรงศรัทธาอย่างไรเนี่ยคือที่ได้
ประทับใจโครงการก็คือประทับใจถึงการร่วมมือร่วมใจ งานนี้เป็นงานใหญ่ที่พระอาจารย์พูด เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นงานใหญ่จะสำเร็จไม่ได้ถ้าทุกคนไม่ร่วมมือ เพราะฉะนั้นครูก็มีความรู้สึกครูก็ดีใจที่ครูเป็นส่วนหนึ่ง ที่จะทำให้งานครั้งนี้มันสำเร็จได้ แล้วก็มีความรู้สึกว่าตั้งใจที่อยากจะทำโรงเรียนอยากจะเป็นศูนย์บวชเพื่อให้นักเรียนของครูเนี่ยได้เป็นคนดีแล้วก็ได้ช่วยนักเรียนอย่างแท้จริง
เราคือ ครูผู้กล้า ผู้สถาปนา สามเณรทั่วไทยล้านรูปโครงการบรรพชาสามเณรทั่วไทยล้านรูปชิตังเม
แต่วันนั้นไม่ใช่วันนี้แต่มันต้องดีเขาสักวัน ถ้ามันดีถ้ามันงดงามก็สู้ก็ทำเอาให้มันสุดฝัน และคงไม่นานและคงไม่นานวันนั้น ต้องกลายเป็นจริง และคงไม่นานและคงไม่นานวันนั้น ต้องกลายเป็นจริง
บรรยากาศการทำหน้าที่ทั้งที่จังหวัดชลบุรีและจังหวัดศรีสะเกษต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆเลยค่ะ ครั้งหน้าจะเป็นความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการทำหน้าที่ที่ศูนย์ใดนั้นอย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะ คุณผู้ชมคะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับภาพบรรยากาศที่นำมาฝากกัน จะเห็นได้ว่าทั้งพระอาจารย์แล้วก็ทีมงานเนี่ยต่างทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่ทั้งแรงกายแล้วก็แรงใจกันเลยนะคะ
ยังไงก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญนะครับกับพระอาจารย์และก็ทีมงานนะครับในจังหวัดชลบุรีและจังหวัดศรีสะเกษมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ
สาธุค่ะ
สาธุครับ
ว่าแต่ว่าน้องอ่านคะข่าวต่อไปของเราเนี่ยเป็นข่าวเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นข่าวเกี่ยวกับความคืบหน้าครับในการจัดเตรียมงานวันรวมพลังเด็กดี V-Star ครั้งที่ 9 ครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามชมกันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
ครับสำหรับความคืบหน้าของการเตรียมงานบรมพลังเด็กดี V-Star ครั้งที่ 9 ครับก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนิทรรศการนะครับปีนี้ชื่อว่าความลับของชีวิตครับแบ่งออกเป็น 3 โซนครับคือโซนบุญโซนบาปและก็โซนใจหยุดครับซึ่งโซนใจหยุดครับเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับสมาธิความหมายของสมาธิและประโยชน์จากการฝึกสมาธิครับแบ่งออกด้วยกัน 6 ห้องนะครับและวันนี้เรามีตัวอย่างการ์ตูนในโซนใจหยุดมาให้รับชมกันเชิญชมครับ
ณ เมืองใจใสอันสงบสุข
สวัสดีครับ ผมชื่อ ใจใส คติประจำใจของผมก็คือ คิดแต่เรื่องดี พูดแต่เรื่องดี ทำแต่เรื่องดีๆครับ
แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมืองใจใสกลับกลายเป็นเมืองใจหมอง
นี่มันต้องเป็นฝีมือของแก๊งใจหมองแน่ๆ
ฮ่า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 ใช่แล้ว
กามฉันทะ คือความยินดีพอใจ เพลิดเพลินในกามคุณอารมณ์
โอ้พยาบาท คือความโกรธความพยาบาทความไม่พอใจขัดเคืองใจ
เฮ้อ ถินนามิทะ คือความหดหู่ท้อถอย ง่วงเหงาหาวนอน
จิ้วจิ้ว อุทธัจจะกุกุจจะ คือความฟุ้งซ่านของจิตความรำคาญใจ
วิจิกิจฉา คือความลังเลสงสัย ไม่แน่ใจ ไม่ปักใจเชื่อว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิด
แก๊งนิวรณ์ห้า พวกเขาช่างเป็นอุปสรรคสำคัญในการทำสมาธิ
ฮ่า
เฮ้ย น้อยแน่ เจ้าพวกนี้นี่
แล้วใจใสจะช่วยเด็กๆให้รอดพ้นจากเหล่าแก๊งนิวรณ์5ได้อย่างไร โปรดติดตามชมต่อไปในงานวันรวมพลังเด็กดี V-Star ครั้งที่ 9 7-14 ธันวาคม 2557 นี้ ในนิทรรศการความลับของชีวิต ณ โซนใจหยุด แล้วพบกันนะคะ
ก็ถือว่าเป็นโซนที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ และอย่าลืมนะครับมาชมกันในวันรวมพลังเด็กดี V-Star ครั้งที่ 9 ณ วัดพระธรรมกายครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับนิทรรศการโซนใจหยุดครับ ถือว่ามีทั้งความรู้นะครับ และยังมีการ์ตูนที่มีสาระดีๆครับ ให้กับน้องๆเด็กดี V-Star ได้รับชมกันด้วยครับ
ค่ะและนอกจากโซนนิทรรศการใจหยุดแล้วนะคะ ก็ยังมีโซนนิทรรศการโซนอื่นๆอีกนะคะ ซึ่งเราก็จะคอยมา UPDATE ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะ ก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะ
พี่ใบตองครับและข่าวต่อไปเป็นข่าวอะไรครับ
ค่ะข่าวต่อไปนะคะ ก็คงหนีไม่พ้นการทำความดีค่ะ ของน้องๆเด็กดี V-Star เกี่ยวกับการทอดกฐินสำริดนั่นเองค่ะ
รายละเอียดของข่าวจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมกันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับกฐินสำริด News UPDATE วันนี้ผมก็มีเรื่องราวของเหล่าน้องๆเด็กดี V-Star ที่พากันไปทอดกฐินสำริดณวัดต่างๆทั่วประเทศมาให้รับชมเช่นเคยครับ เริ่มจากภาคอีสาน ชมรมพุทธศาสตร์ วิทยาลัยอาชีวศึกษา ไทยเฉลิมราชภูมิอำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ วันนี้บอกบุญแก่ชาวอำเภอหนองบัวแดงนำโดยท่านประธานทัศนัยทองทูบและคณะเพื่อนๆ ตั้งขบวนลงพื้นที่มีรถนำขบวนด้วยนะครับ บอกบุญกันอย่างบุญบันเทิงมากๆ บอกทุกเพศ ทุกวัย ทุกอาชีพ จนเด็กตัวเล็กๆอดใจไม่ไหว จึงขอทำบุญใหญ่กับพี่ๆด้วยนะครับ ถึงแดดจะร้อนก็ไม่กลัว เดินตะลุยไปด้วยรอยยิ้ม อิ่มในบุญ ในวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2557 จะไปทอดกฐินกัน ณ วัดโนนเก่าใหญ่ อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ ปัจจัยที่ได้จะนำไปบูรณะศาลาการเบียนครับ จากอีสานก็ขึ้นเหนือเลยนะครับ โรงเรียนบ้านบึงสำราญ จังหวัดกำแพงเพชร นำทีมโดยเด็กชายเรืองวิทย์ลาธิ เด็กหญิงชาลิตายะปะปัง เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รวมเพื่อนๆ ตั้งขบวนลงลุยไปบอกบุญตามหมู่บ้าน ไปกันถึง 4 หมู่บ้านเลยนะครับ บรรยากาศคึกคักมากๆครับ ไปทอดกฐินสำริดณวัดบึงสำราญน้อย อำเภอทรายทองวัฒนา จังหวัดกำแพงเพชร ในวันที่ 18 ตุลาคมครับ ก็ถือเป็นกิจกรรมดีๆ ที่เราพี่ๆชมรมพุทธศาสตร์ และเหล่าน้องๆเด็กดี V-Star พากันไปบอกบุญกฐินสำริดผมก็ขออนุโมทนาบุญ สาธุ และกลับมาพบกันใหม่กับกฐินสำริด New UPDATE ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เห็นภาพบรรยากาศแล้วนะคะ ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับทั้งน้องๆเด็กดี V-Star และก็ผู้ใหญ่ใจดีในการทำความดีสร้างมหาการทานในครั้งนี้ด้วยนะคะ สาธุค่ะ
และก่อนจากกันวันนี้ครับมีข่าวฝากประชาสัมพันธ์ครับขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านนะครับร่วมทอดกฐินสำริดกับน้องๆเหล่าเด็กดี V-Star ซึ่งช่วงนี้นะครับเยอะมากๆเลยครับใกล้วัดไหนไปวัดนั้นครับ
ค่ะ อย่างที่น้องอ่านบอกไปแล้วนะคะ 1 ปีเนี่ยก็มีเพียงแค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะคะ และสำหรับน้องๆ คนไหนที่อยู่มหาวิทยาลัยต่างๆ ก็อย่าลืมไปสั่งสมบุญกัน ทั้งกิจกรรมตักบาตรประจำสัปดาห์แล้วก็กิจกรรมปล่อยปลาด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับสำหรับข่าวเยาวชนคิดใหญ่ใจดีครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย